ทุกคนครับ ต่อจากคลิปก่อนๆเลยนะ เพราะว่าล่าสุดผมทำรวมตัวละครที่โคตรโหดโคตรเก่งโคตรโกงในนักเตะแข้งสายฟ้าภาคโกไปแล้ว อันนี้ก็จะมาต่อในภาค Go Chrono Stone เลยก็แล้วกัน คือผมพูดเพราะว่ามันแยกภาคกัน บางตัวละครที่อยู่ในภาคนี้ไอ้ภาคก่อนมันไม่รวมไงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีตัวละครตัวไหนกันบ้างเจมๆโหดๆในภาค Go Chrono Stone นะฮะ ก็มีภาค The b o s i k i W ด้วยลืมไปภาคซีรีส์หลักกับ The Movie เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวละครตัวแรกที่เราจะพูดถึงอัลฟา จากทีมโปรโตคอลโอเมก้า มีเวอร์ชันไหนบ้างเนี่ย อันนี้เวอร์ชัน1อัลฟาเนี่ยเปิดมาแรกๆนี่คือตอนแรกเลยที่เขาโผล่มาให้เทมะได้เห็น และเขาได้ก็บอกว่าเทมะ <laughs> จะมาต่อสู้กับแก นั่นแหละครับ แล้วทีนี้เนี่ยเทมะก็แบบว่าคืออะไรกันน่ะทำไมทุกคนถึงลืมฟุตบอลไปหมดเลย แล้วแกทำอะไรกับพวกเขาไปกัน จนอัลฟาเนี่ยก็เลยไปสู่อีกโลกหนึ่งแล้ว ตอนนั้นที่เขาพาเทมะไปในอดีตเนี่ยตัวของโกจิได้ไปช่วยเทมะไว้ในวัยเด็กอะแล้วอัลฟาเนี่ยก็ได้ทำการทำให้เหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดขึ้นจนเทมะเนี่ยเรียกได้ว่ากุมหัวกุมขมับและปวดหัวมากเลยแย่ยาพาราก็ไปกินไงคือเขามีหน้าที่มาปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเอลโดราโดเนี่ยสั่งมาทำให้ฟุตบอลเนี่ยหายไปจากโลกนี้ซะแต่ว่าเทมะเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไงจนอัลฟาเนี่ยก็เลย ในเมื่อหมดหนทางแล้วเขาเลยต้องใช้หนทางไหนก็คือแข่งฟุตบอลแม่งซะและทำให้ตัวของเฟย์เนี่ยตอนนั้นที่เห็นเทนมาโดนซ้อมขนาดนั้นเนี่ยเขาก็เลยโผล่มาแล้วทำให้เกิดการต่อสู้กันอัลฟาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เกมลุกนี่คือโหดมากเหมือนกันนะครับตอนที่เจอกับทีมเทนมาสอะที่เฟย์เสกไอตัวดิลฟี่ออกมาแล้วที่พวกนั้นอะใช้พลังไปหยุดอัลฟาไอสามเหลี่ยมพีระมิดหาเหวแร่ที่มันเป็นเหมือนบ้านผีสิงอะแล้วพอช็อตไปอัลฟาไม่โดนช็อตหาเหวเลยแล้วก็พุ่งออกมาทำให้ไอพวกนั้นอะปลิวกระจัดกระจายด้วยและเขาเนี่ยก็ใช้ทำให้ตายคำสั่งยิง01อันนี้ก็โหดเอาตัวนะถ้าแบบใช้ในร่างอวตารติดอาวุธอะ ร่างอวตารติดอาวุธเหมือนกันอันนี้ก็โหดมากคือเขาหยุดเขายากเหมือนกันนะฟังก์ชันใหม่เลยที่ในภาค Go Chrono Stone เปิดออกมาอัลฟาเป็นคนแรกที่ใช้ให้เราเห็น แล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยช่วงประมาณตอนที่2ตอนที่3ที่ไปโผล่ในยุคของเอนโดบ้างหรือจะมาโผล่ในของซุรุงิยูอิจิอ่ะอันนี้เนี่ยก็อัลฟาก็จะเป็นคนหนึ่งที่โหดนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอัลฟาเนี่ยก็จะแพ้ทีมพระเอกไปบทบาทอัลฟาแรกๆนี่คือจะเด่นมากหลังจากนั้นเนี่ยที่เขาแพ้ทีมในมงไปเขาโดนล็อกตัวยาวเลยไม่มีบทอีกเลยอัลฟาจะมาโผล่อีกทีก็คือตอนที่พวกเอลโดราโดเนี่ยดึงพวกไลมงเนี่ยมาเป็นทีมเดียวกันจะไปต่อสู้กับพวกของ Second Stage Children ก็จะมีทีมของอัลฟาเบต้าแกมมาก็จะมาผสมกันด้วย ตอนที่อยู่กับทีมของชินโดเนี่ยทีมเอลโดราโด02เนี่ยอันนี้อัลฟาก็เป็นคนที่ ควบคุมทุกอย่างได้หมดเลยนะในการแบบเลี้ยงบอลน่ะซ้ายขวาอะไรคือคุม balance ของทั้งสองข้างได้หมดเลย อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวนึงที่โหดเหมือนกันนะครับสำหรับอัลฟาแต่ว่าบทน้อยไปหน่อยแรกๆมาโผล่มา 3-4 ตอนก็หายไปแล้ว แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งคินาโกะนาโนบานะอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่โผล่มาแบบแปลกใหม่มากเลยตอนที่ทีมนมงเนี่ยคือเขาไปชนะเบต้าได้ใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็กลับมาในยุคของตัวเองแล้วก็มาเจอกับตัวคินาโกะที่โผล่มาจากไหนไม่รู้เหมือนแทรกแซงเวลามาโผล่มาแรกๆคินาโกะนี่เป็นคนที่เล่นเกมรับดีมากเลยนะเกมบุกนี่ก็เล่นได้คือตัวน้องเนี่ยบอกว่าเล่นได้ทุกอย่างนะตำแหน่งทุกอย่างเล่นได้หมดเลยยกเว้นประตูคือไม่น่าเล่นอะ <laughs> ให้ผู้หญิงเล่นประตูนี่คงไม่ไหวเหมือนกันถ้าไม่ตายไอ้นั่นก็โหดมากโมจิโมจิเหนียวนุ่มอ่ะแล้วก็เอาไปตวัดบอลเอามาล่ามบอลเอาไว้อ่ะแล้วก็สามารถเซฟบอลไปได้หลายครั้งมากสำหรับถ้าไม่ตายนี้ร่างอวตารจำชื่อไม่ได้แล้วเฮียจำชื่อร่างอวตารร่างอวตารพวกตัวละครใหม่ๆไม่ค่อยได้นั่นแหละไอเอามาเทเลเสือแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายยิงลูกศรไปสกัดอีกฝ่ายได้หายห่วงนะคินาโกะเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยเกมบุกก็มีถ้าไม่ตายโมจิโมจิไฟเยอร์ที่เอาเสกโมจิมาแล้วก็ยิงเข้าไปใส่ในหน้ามิสแม็กด้วย <laughs> ยิงเข้าไปทีนี่อีกฝ่ายได้แบบว่างงแดงเลยโดยเฉพาะทีม Perfect Cascade อะคินาโกะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจคนอื่นได้ดีมากๆโดยเฉพาะตัวละครอย่างเฟรูนที่เป็นลูกชายเอ้ยลูกชายเลยวะ <laughs> ลูกชาย <laughs> จะเป็นพูดลูกสาว <laughs> ลูกชายของคินาโกะเพียงคนเดียวเลยนะฮะที่คินาโกะโผล่มาในมิติเวลานี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวพ่อของเฟย์เนี่ยไปขอให้คินาโกะในวัยเดียวกันกับเฟย์เนี่ยมาช่วยดูแลกันในร่างมิสแม็กอันนี้เนี่ยก็มีท่าเป็นตายที่เอาไว้แยกบอลด้วยนะคิราคุระอิลูชันแล้วก็เสกมังกรออกมาเป็นมาสเตอร์ดากอนทีนี่เสกให้อีฝ่ายเนี่ยลอยละลิ้วเลยชิบหายเป็นอะไรที่โหดมากในบรรดามิสแม็กนะครับถ้าไม่ตายแย่งบอลผมว่าอันนี้เนี่ยดูดีสุดละ เมื่อกี้พูดกองหลังไปแล้วใช่ไหมมีกองหลังตัวละครอย่างพวก robot กันบ้างดีกว่า robot อันนี้นะฮะก็เป็นไอ้นี่เลยเป็นตัวของเดลุคุกฝุ่น <laughs> เดลุคุกฝุ่นอันนี้นะก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็น Android ที่อยู่ในทีม Perfect Cascade นะครับที่พวกเอลโดโดเนี่ยเขาส่งมาเจอกับพวกอะไรมงคือแรกๆที่มันโผล่มานี่คือมันโหดมากนะเดลุกอะแล้วก็ตอนที่ทีม Perfect Cascade ได้เจอกับทีมไรมงเนี่ยไรมงนี่คือเปิดมิสแม็กมาทุกคนเลยมิสแม็กมาเลย แล้วเขาเนี่ยก็ทำการมิสแม็กแบบเรียงตัวแล้วตัวของเรลุกเนี่ยเขาก็ทำเงี้ยเลยแล้วเขาก็ใช้ร่างอวตารมาเลย Plasma Shadow <laughs> ไอ้เฮียมาทีนี่ร่างอวตารมันตัวใหญ่ชิบหายนะร่างอวตารดำแดงด้วยเฮียแล้วก็ทำการเตะบอล เตะคนด้วยชิบหายเตะทีนี่เทมมัสถึงกับลอยละลิ้วเลยแล้วก็ทำให้ทีมในมงเนี่ยเรียกได้ว่าตัวปิวกระจัดกระจายแต่ละคนนี่เจ็บปางตายมาก ตอนที่มันติดอาวุธเนี่ยมันก็โหดนะไอ้พวกในลุกนะเอาจริงมันไปแทบทั้งทีมเลยเพราะว่าตัวละครทั้งทีมเนี่ยหน้าตามก็จะคล้ายกันแต่ว่าไอ้ระบบอะไรของมันอ่ะมันคือระบบเดียวกันหมดเลยแต่ว่าผมขอยกแค่ตัวเรลุกก็พอก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็น the face ของทีมนี้ไง ทีมทั้งทีมเนี่ยได้ใช้ Plasma Shadow เดี๋ยวเตะทีแต่ละคนปิวกระจัดกระจายหมดเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วส่วนถ้าไม่ตายของมันเนี่ยผมไม่ยกมาเยอะเท่าไหร่นะมันส่วนใหญ่มันเป็นพวกคำสั่งไงคำสั่งรับบอลคำสั่งยิงคำสั่งเลี้ยงอะไรประมาณนั้นอ่ะก็แต่ละอันเนี่ยโหดอยู่แล้วคือถล่มทีในมงประมาณ 2-3 รอบได้อะ รอบแรกนี่คือแพ้ยับเลย 19-0 เลยก็ไม่รู้โอ้โหแล้วดีนะที่ดร.อัลโน่เนี่ยพาตัวไรมงหนีไปได้ก็เลยทำให้ทีมในมงเนี่ยก็รอดตายมาได้ไปโดนล้างสมอง แล้วก็รอบ2เนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดีถึงแม้ว่าพวกเอลโดโรเนี่ยจะถอนทัพกลับหนีไปก่อนถล่ม9-2เนี่ยก็เลยกลายเป็นโมฆะไปก็เลยไม่นับตอนที่เขามาอยู่ทีมเดียวกันกับพวกไลมงเนี่ยตอนที่เป็นเอลโดโร03น่ะเจอกับทีมของเฟย์เลลุกเนี่ยเป็นคนเดียวที่รอดตายที่เฟย์เนี่ยใช้พลังจิตทำลายสมองของพวกมนุษย์ในทีมเอลโดโร03 <laughs> เอาจริงก็คือเลลุกเป็นคนเดียวที่ยังอยู่รอดนะตอนที่เขาได้ใช้ร่างอวตารติดอาวุธแล้วก็วิ่งไปทั่วสนามไม่วิ่งโคตรเร็วเลยยิงประตูก็ไปเข้าแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ทำการโดนพวกทีมของเฟย์เนี่ยเตะบอลอัดหน้าไปอัดหน้ามาปาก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 ไอ้เหี้ยเตะทีนี่ปลิวกันเลยแล้วก็ทำให้เดลุกเนี่ยเรียกได้ว่าหัวช็อตแล้ว <laughs> แล้วเขาเนี่ยก็เรียบร้อยเหี้ยหุ่นกระป๋องกูไปแล้วเรียบร้อย shutdown ตัวเองแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วมันก็ประมาณนี้นะเรลุกเป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็น Android ที่โหดมากๆคนหนึ่งเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เอามาพูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเมกาเอนโด <laughs> เมกาเอนโดนี่เป็นตัวละครประตูคนหนึ่งที่ในทีมกิลนะในไม่ใช่ทีมกิลที่เอลโดโร02นะเจอกับทีมกิลเมกาเอนโดเนี่ยก็โผล่มาหลังจากที่ไอประตูกากาคนนี้เนี่ยเรียกว่าใช้ทำไม่ตายคำสั่งรับบอล07เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะตัวแตกไปแล้วก็เจ็บตัวไปด้วยไอคนนี้เนี่ยก็เลยโผล่มา Android คนนี้ตอนที่เขาได้ใช้ทำไม่ตายหาเพนกวินเนี่ยไม่มีใครยิงเข้าประตูเขาได้เลยเซฟได้ทุกลูกเลยขนาดว่าตัวเองปิวไปไกลแล้วนะแต่ว่าก็ยังเซฟได้คือไม่มีใครทำลายเขาได้จริงๆนอกจากจะทำลายตัวเอง <laughs> ตอนที่เขาได้ใช้ร่างอวตารนั้นมาใช่ป่ะไออะไรนะโอมังกุโอที่อะไรไอที่มันเป็นตัวเหมือนแบบมีดินสอจรวดด้วยอะตอนที่เขาได้ใช้ท่าร่างอวตารเซฟประตูไอเมอากับคริสอะตัวเขาเนี่ยเซฟแบบว่าสุดชีวิตด้วยนะอ๋อตูมเหี้ยระเบิดแตกแล้วหุ่นยนต์ระเบิดเหี้ยเหลือแต่ชื่อกับผ้าคลุมสีแดง <laughs> ตัวละครตัวนี้โหดมากเพียงแต่ว่ามันทำงานได้น้อยไงมันแบบอายุการใช้งานมันมีแค่นิดเดียวก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยระเบิดตู้มไปเลยเมื่อกี้มีแต่กองหน้ากับประตูใช่ไหมมีประตูโผล่มาแล้วตระกูลซูรุงิด้วยว่ะเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหี้ยทั้งพี่ทั้งน้องท้องเดียวกันจะเริ่มจากตัวพี่ชายก่อนพี่ชายที่โผล่มาในตอนแรกเนี่ยที่เขาโผล่มาได้เป็นเพราะว่าเขามีไอ้กำไล bracelet ใช่ไหมล่ะเอาไว้การแทรกแซงเวลาจากพวกเอลโดโดอะไรเงี้ยตอนที่เขาได้โผล่มาเนี่ยคือเขายิงประตูใส่หน้าทีมอัลฟาได้นะติดอาวุธเนี่ยร่างอวตารเขาจริงมันดูน่าเกรงขามมากนะติดอาวุธทีนี่โหยังดูเท่เหมือนกันนะร่างอวตารของพี่ชายคนนี้แต่หลังๆมารู้สึกว่าเขาจะอ่อนแอลงแล้วเขาเนี่ยก็ไปพึ่งมิกซ์แม็กของซูรุงิน้องชายตัวเองแล้วเขาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างซูรุงิเวอร์ชันน้องชาย <laughs> แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย Death Drop ที่เป็นท่าไม้ตายของซูรุงิเลเวล2ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ยิงเข้าไปทำให้ไอ้คนนี้เนี่ยก็ยังเซฟไม่ได้อยู่ดีโอ้โหนี่เอาพลังพี่ชายน้องชายฟิวชั่นกันเกิดเป็นร่างใหม่ขึ้นมาอันนี้เนี่ยก็โหดนะแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นซูรุงิเคียวสุเกะนะเป็นน้องชายของเขาเป็นน้องชายเพียงคนเดียว น้องในไส้ด้วยนะส่วนงี้เปิดมาแรกนี่คือจะจำเรื่องราวตัวเองไม่ได้นะคือยังเป็นคนเดียวนะที่ประวัติศาสตร์จะไม่แก้ให้จนซุรุงิพี่ชายต้องไปแก้ให้เองอ่ะซุรุงิแรกๆมาก็ยังดูมีพลังที่น่ากลัวอยู่นะถึงแม้ว่าร่างอวตารของเขามันจะใช้ไม่ได้ผลกับทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 เลยด้วยซ้ำแต่ว่าหลังจากที่เขาติดอาวุธได้แล้วเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นมีพลังเพิ่มขึ้นแล้วเขาเนี่ยตอนแรกๆที่คือติดอาวุธไม่ได้นะจนแบบเอนโดโดสุเกะเนี่ยก็ต้องมาบอกว่าไอ้เจ้าปักแหลมคนนั้นน่ะแล้วเขาก็งงใครปักแหลมว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตาแก่เดี๋ยวมึงโดนแล้วเขาเนี่ยก็ติดอาวุธได้เป็นที่สำเร็จนะโดนตาแก่สั่งสอนมา <laughs> แล้วเขาเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่ยังทำประตูให้กับทีมเรื่อยมานะคือทุกลูกนะต้องมีซุงิยิงประตูด้วยเสมอหลายๆเกมเนี่ยก็ยังต้องมีเขาที่ยิงประตูได้เข้าสักลูกหนึ่งแหละตอนที่ซุงิได้ทำไปตายไอ้ได้ร่างมิสแบ็กมากับโอฮิตะโซจิอ่ะที่เขาได้ยิงทำไปตายคิคุอิจิมุจิยิงเข้าไปทีนี่ผู้รักษาประตูแม่งไม่ทันได้เซฟเลยแล้วก็ทีมนั่นเขาก็ยิงไม่เข้าสักลูกนะตอนที่เอลโดโด01เจอกับทีมซันน่ะหลังมานี่บทเขาจะดู โดน drop ไปเยอะเพราะว่าซารุมาปุ๊บเฟมามีบทนำขึ้นอีกครั้งแล้วก็ซานะก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมเทมะแม่งก็ตัวหลักอยู่แล้วทำให้ซูงี้เนี่ยตอนที่หลังจากที่เป็นตัวเอกอยู่ดีเนี่ยค่อยๆลดหายไปอันนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวละครในภาคพิเศษกันบ้างอย่างภาคไดบอลซิงกี้ W <laughs> ภาคไดบอลซิงกี้ W นี้ขอยกให้กับเจ้านี่เลยสำหรับตัวของแอสตราหรือว่าอาสตรานะอาสตราเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในภาคนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้อยู่ทีมเดียวกับฟานไงแล้วฟานเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะ delete ความขัดแย้งออกไปจากโลกนี้ให้หมดเขาก็เลยทำการเอาใช้พลังเนี่ย delete ทุกอย่างแม่งไปโผล่มาครั้งแรกนี่คือเขาโผล่มาจากที่ไหนไม่รู้เราลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็จะมีควันฝุ่นเนี่ยขโมงขึ้นมาเลยมาทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียกว่างงไปไกลตาแตกว่ามึงใครเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาเนี่ยก็ทำการตีบอลอัดหน้าเอนโดเข้าไปเอนโดนี่คือสะบักสะบอมนะโดนชุดเดียวดอกเดียวเอนโดถึงกับลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทุกคนที่เหลือในสนามเนี่ยก็ตัวปลิวรอดาริ้วเลยชิบหายแม่งใช้พลังทีชนทุกคนปาก แม่งทุกคนปลิวหมดเลยแล้วชิซุเกะก็โดนเหมือนกันนะถ้าไม่ตายนะมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วไอ้ที่มันเป็นแบบเตะบอลมาแล้วจะมีมิติสีม่วงอ่ะแล้วก็เตะบอลอาด้าชิซุเกะนี่คือชิซุเกะแตกเรียบร้อยทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตอนที่เขาอยู่ทีมไอ้นั่นน่ะทีมที่เป็นมาแข่งกับทีม inazuma เจแปนรุ่นใหม่อ่ะ อันนี้ก็แรกๆเขาจะอ่อนให้ก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเนี้ย ให้มันดีใจกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอแบบเล่นพลาดแล้วก็ค่อยๆหาจังหวะโต้กลับจะทำให้พวกเขาเนี่ยเสียสมาธิมากกว่าเดิมแล้วก็ตีกันเองถ้าไม่ตายเขาก็โหดนะไอ้ถ้าไม่ตายอัสตริกล็อกอะไอ้ที่มันเป็นถ้าไม่ตายเอาหินมาเสกไอ้เอาเสกหิน <laughs> เอาหินมาเสก <laughs> เสกหินมาแล้วก็เอาหินไปต้านบอลไว้หลายก้อนมากทำให้ตัวเขาเนี่ยก็สามารถเซฟประตูไปได้ถ้าไม่ตายยิ่งยิงมาโดนเขาบล็อกหมดทำอะไรถ้าไม่ตายนี่แทบไม่ได้เลยแต่ว่ามีคนเดียวที่ทำลายได้ก็คือเทนมะเพราะว่าเทนมะเป็นพระเอกไงไม่ได้ทำลายได้ ตัวละครเบต้านะมันตัวชื่อว่าเบต้าแล้วก็เขาเนี่ยได้อยู่ทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 นะอันนี้เนี่ยเป็นตัวละคร waifu ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้เบต้าโผล่ไว้แรกนี่คือเขาพาทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 เนี่ยไปถล่มทีมอเมริกาแบบยับเยินเลยนะคือเขาใช้ชื่อในนามญี่ปุ่นไงเขาไปแทรกแซงเวลาอดีตแล้วเขาเนี่ยก็พาทีมไปถล่มพวกนี้สมดยับเยินเลยจนทำให้ทุกคนเนี่ยกิเรโรเกลียดฟุตบอลญี่ปุ่นในตอนนั้นมากๆมีคำสั่งแบนด้วย แต่ว่าพวกในวงเนี่ยเขาก็เห็นข่าวนี้เขาก็เลยไม่ยอมไงเขาก็เลยย้อนอดีตมาแล้วก็มาสู้กับทีมนี้แล้วพอสู้ไปสู้มาเนี่ยสู้ไม่ได้เลยว่ะแม่งทำอะไรก็ไม่ได้ยิงประตูกี่ครั้งเนี่ยก็ไปเข้าเลยแล้วเบต้ามีรอบหนึ่งใช้ตัวนะมารับบอลด้วยที่ใช้หน้าอกแบนๆของเธอเนี่ยเอามารับ <laughs> ใหญ่ๆมันมีหย่อนยานใช่ป่ะแต่กระดานจะอยู่ตลอดไปแล้วเขาเนี่ยก็ใช้เหล้าตามติดอาวุธนะเป็นเทพีความว่างเปล่าอาเทนานี่คือเตะบอลไปรอบแรกก็เข้าง่ายๆแล้วรอบ2ติดอาวุธอีกแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายคำสั่งยิง07เนี่ยก็เข้าประตูไปทำอะไรไม่ได้เลยเจอกับเบต้าแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำอะไรเบต้าไม่ได้สักอย่างเลยแพ้ราบคาบทุกเกมมีฟังก์ชันพิเศษด้วยนะเบต้าสามารถถ่ายพลังตัวเองมอบให้กับในทีมได้ทั้งหมดเลยแล้วทำให้ทีมเก่งขึ้นมาในพริบตาแล้วก็มีท่าไม้ตายประสานด้วยนะตัวของเบต้าอัลฟาแล้วก็แกมมาเนี่ยเอามาประสานกันโอ้คือเป็นอะไรที่ดูดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเข้ากันได้สักทีหลังจากตอนแรกตีกันมาอย่างยาวนาน <laughs> ไม่มีใครยอมรับกันและกันเลยอ่ะต่างคนต่างเล่นไม่มีใครปรับตัวเข้าหากันมีแค่ชินโดเนี่ยที่ทำให้3คนนี้เนี่ยเข้ากันได้แล้วก็พูดถึงต่อเลยแล้วกันคือเป็นคู่ปรับของเบต้าเลยก็ว่าได้อันนี้ในภาคนี้เนี่ยเป็นชินโดทากุโตะโอ้อันนี้ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมตอนแรกมาชินโดนี่ลังเลมากเพราะว่ารู้สึกว่ากูรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งที่ต้องรับพลังของโอดะโนบุนากะเข้ามาสู่ตัวเองเขาเลยตั้งใจในการติดอาวุธให้ได้แต่ว่าตัวเขาตั้งใจเกินไปทำให้ตัวชินโดเนี่ยก็เรียกได้ว่ากดดันตัวเองแล้วก็เล่นได้ไม่ดีมากตอนที่ไปยุคของโอดะโนบุนากะโดนที่ไปแข่งกับทีมโปรโตคอลโอเมก้านี่คือโดนด่ายับเลยโอดะโนบุนากะนี่คือบอกว่าชินโดทากุโตะจงมาที่นี่เล่นอะไรของมึงเนี่ยทีมเราแพ้ไปหมดแล้วเนี่ยดูนี่เนี่ยเกมบุกของเราเนี่ยเสียจังหวะไปหมดแล้วเพราะนายคนเดียวหลังโดนเทศเสร็จตอนที่ชินโดติดอาวุธได้ไปครั้งแรกเนี่ยโอ้โหเพลงผมโคตรชอบจังหวะแม่งเลยนะแล้วก็ติดอาวุธเพลงมาสาวนี่โคตรเข้าเลยแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยไอ้นี่เนี่ยก็เซฟอะไรเหมือนเดิม แล้วก็ตอน mix match กับโอดะโนบุนากะได้นี่คือเป็น mix match คนแรกของทีมโคโนสตอมเลยนะที่สามารถทำสำเร็จ แล้วก็ยิงทำให้ตายเพื่อกำลังพริบตาไปแล้วก็ตอนที่เจอกับทีมโปรโตคอลเมกา 3.0 ของแกมมาอันนี้เนี่ยกากชิบหายนะคือชินโดก็ยิงเข้าเหมือนอยู่ดีแล้วก็หลังจากที่ชินโดแข็งแกร่งขึ้นแล้วเนี่ยไอความอ่านเกมของเขาเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเขายังเป็นคนที่ฉลาดมากๆคนหนึ่งเลยในการอ่านเกมนะไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเกมรับเนี่ยชินโดก็ยังคอยช่วยอุดตรงนี้ช่องโหว่ที่มันมีก็ยังคอยอุดให้แล้วก็ตอนที่เขาได้ไปกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ทีมเอโรโด02โอ้โหเจอกับทีมกิลนี่คือปั่นประสาทมากอะไรก็ ไม่เข้ากันสักอย่างหนึ่งคนในทีมนี่คือเข้ากันไม่ได้เลย แต่ว่าเขาก็ยังทำให้ 3 คนนี้เนี่ยที่เป็นหัวหอกของทีมอะสามารถได้เข้ากันได้นะ โดยการใช้ทำให้ตายใหม่เป็น Fire Illusion นะคาถาเทพ แล้วก็สั่งให้ 3 คนนี้เนี่ยยิงประตูพร้อมกัน เกิดเป็นท่าไม้ตายประสานของ 3 คนเมื่อกี้ด้วยสำหรับชิโดทาคุโตะก็จบไปแล้วนะฮะในตัวละครที่เป็นคู่ปรับกับเบต้าอีกคนหนึ่งเลย อันต่อไปมาตัวแบบตัวโกงๆกันบ้างดีกว่า ตัวโกงแบบแท้จริงตัวโกง <laughs> สำหรับตัวฟาดัมนะเป็นผู้รักษาประตูของทีมซันในตอนที่เอลโด01เจอกับทีมนี้นี่แหละ เป็นพวกของเฟด้านะ พวกเด็ก Second Cell Children อ่ะ พวกเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ทีมนี้เนี่ยโหดมากตรงที่ว่าทีม 01 อ่ะ ยิงประตูกี่รอบก็ไม่เข้าเลย ไอโกคนนี้เนี่ยใช้ร่างอวตารที่มันเป็นเหมือนปลาตัวเนี้ยปลาแบบดึกดำบรรพ์อ่ะเอาพ่นน้ำออกมาที แล้วก็โซรุงิยิงมาก็ไปเข้า ติดอาวุธก็แล้ว มิกซิแม็กก็แล้วยิงไม่เข้าเลยนิชิกิยิงติดอาวุธพร้อมกับท่าไม้ตายดาบบรรพบุรุษมานี่คือก็ไม่เข้านะ คือผมว่าในเกมมันดูโหดมากเลยไอติดอาวุธพร้อมกับยิงท่าไม้ตายดาบบรรพบุรุษเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เข้าอยู่ดี แล้วใครแต่ละคนที่ยิงไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านมือพี่แกไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่ง มีแค่ลูกเดียวที่พลาดไปก็คือตอนที่คินาโกะยิงประตูมาทำไมให้เด็กผู้หญิงมายิงประตูแล้วมันเข้าวะไอ้เหี้ยมันแบบมันใจบางไงไอ้เหี้ยเจอผู้หญิงยิงประตูมาที่กูจะอ่อนให้ก็ได้ <laughs> อะไรเงี้ยมันแพ้ความน่ารักของคินาโกะวะมีแค่คนเดียวที่ยิงเข้าได้ก็คือผู้หญิงไอ้เหี้ยนี่บ้าบ้าหี <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นโกคนหนึ่งที่โหดมากๆคนหนึ่งเลยที่ผมเนี่ยเอามาพูดนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยโผล่มาเป็นตัวหลักเลยก็คือตัวละครอย่างเฟรูนเดี๋ยวเฟรูนนะไอผมก็ต่ายคนนี้แล้วก็สีเขียวด้วย <laughs> ไอคนนี้เนี่ยโผล่มาแรกๆนี่คือโอเค เทนมะฉันคิดแบบนั้นนั่นแหละว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ควรหายไป และเขาเนี่ยก็ช่วยให้เทนมะเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเลยตอนแรกๆส่วนท่าไม้ตายของเฟเนี่ยแรกๆมาเป็นบ o ลเซอร์แรบบิทใช่ป่ะยิงก็ไม่เข้านะเจอไอ้นี่เนี่ยเซฟได้ตัวของเฟเนี่ยหลังจากที่ มิกซิแม็กกับตัวของเทเรโน่พลังนี่คือแบบว่ามหาศาลมากแบบใช้เขี้ยวแหวกทุกคนแล้วก็ไปเกิดเป็นท่าแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ยิงทำให้ตายเขี้ยวดึกดำบรรพ์ไปด้วย แตกเรียบร้อยอีฝ่ายทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมันจะมีปมอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโดนพ่อแม่ทิ้งก็เลยกลายไปอยู่กับเฟด้าซะงั้นก็เลยทำให้ตัวของพ่อของเขาเนี่ยก็ต้องส่งคินาโกะมาดูแลเขาสักพักหนึ่งหน่อย แล้วก็หลายๆตอนผ่านมาเนี่ยตัวของเฟย์เนี่ยก็ยังได้รับพลังมาจากบิ๊กด้วยนะ พลังของเฟย์เนี่ยโหดยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเฟย์ได้ใช้ร่างอวตารปล่อยออกมาด้วย แล้วตัวเขาเนี่ยก็ยังโหดขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าเฟย์เนี่ยติดอาวุธได้ตั้งแต่แรกแล้ว เดินทางมาก็หลายตอน แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นกับเฟย์เนี่ยก็คือเฟย์เนี่ยโดนซารุเนี่ยดึงความทรงจำกลับมา แล้วทำให้เฟย์เนี่ยนึกออกว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร แล้วเราเนี่ยควรจะอยู่ข้างไหนกันแน่จนเฟย์เนี่ยก็กลับตัวกลับใจไปอยู่กับซารุนะจนทำให้เทนมะเนี่ยนอยเลย หลังจากที่ต้องมาสู้กับเทนมะเนี่ยเฟย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าอัดทีมเก่าตัวเองแบบ ยับเยินทำอะไรไม่ได้อีกแล้วตัวแตกกันไปแต่โดยรวมแล้วเฟย์โหดมากนะอันนี้จบไปดีกว่าตัวละครเฟรูนก็ตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นเทนมะมาแล้วเว้ยเทนมะมาแล้วฟุตบอลร้องไห้ในตำนานนะอันนี้เนี่ยไม่พูดเยอะก็แล้วกันเทนมะรู้ๆกันอยู่นะโผล่มาแรกนี่คือมันก็โหดแล้วนะแล้วเทนมะเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะตอนที่ใช้ทำให้ตายความเร็วลมมักแท้ยิงเข้าไปปุ๊บแม่งอีฝ่ายเซฟก็ไม่ได้และแถมพลังของเทนมะเนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดด้วยตอนที่ไปในช่วงโลกคู่ขนานนะถ้าไม่ตายต่างๆนานาก็โหดแล้วก็มีถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้นมามากมายด้วยไม่ว่าจะเป็นในร่างมิสแม็กก็มีเทนมะเนี่ยจะเป็นคนที่นำทีมมาเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยก็จะไม่ได้มีความอ่านเกมที่ดีมากไม่ได้มีความเป็นผู้นำเหมือนกับชินโดในตอนก่อนๆ แต่เทนมะเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่นำทีมมาถึงตรงนี้ได้ ไอ้นั่นก็ดีตอนที่ใช้มิกซิแม็กของกษัตริย์อาเธอร์ที่ใช้โอโนซูรุกิดาบแห่งราชาแล้วก็ฟันตัวหุ่นยนต์จะท้องเลยแล้วก็โผล่มาแค่ครั้งเดียวด้วยไอ้ท่าไม่ตายนั้นน่ะคืออยากให้มันโผล่มาแล้วไปฟันทีมไอ้นั่นเหมือนกันนะไอ้เดอะลากูนน่ะเฮียน่าจะโหดเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ถ้าไปตาสุดท้ายที่โหดมากๆอันนึงของเทนมะถ้ายิงเดี่ยวก็อดวินโอ้โห ยิงทีนี่พลังอีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้เลยนะเซฟก็เซฟไม่ได้ทำให้ซารุเนี่ยเรียกได้ว่าคิ้วขมวดเลยแล้วแถมมีถ้าไปตายนี่นะสเต็ปลำโชยเติม S ไม่รู้ว่าต่างจากเดิมตรงไหนก็แค่เป็นตัว S เฉยๆโอ้แม่งไม่รู้ว่าเอามาย้อมแมวทำเพื่ออะไรแล้วก็อันนี้สุดท้ายที่เป็น Psycho Eleven Hado อันนี้เนี่ยก็โหดนะยิงอัดทีมของซารุเนี่ยเดลากูเนี่ยปิวกันจังทุกคนเลยแม่งปิวหมอกกระแตตุ๋ยก็เรียงรายอ่ะ นี้เทนมะโหดมากนะอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆเทนมะแต่ว่าเป็นศัตรูของเทนมะเป็นคู่แข่งสำหรับตัวของซารุเอเวนนะที่ไอ้นี่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่หน้าเหมือนกันเลย หน้าเหมือนกับเทนมะมากเลยตัวเขานี่มีอุดมการณ์ที่ อาจจะเป็นภัยต่อมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ก็คือตัวเขาเนี่ยอยากจะทำลายโลกในอนาคตให้หมดเลยแล้วก็สร้างโลกของตัวเองคือมันเป็นการเหมือน reset โลกใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะคือไอ้แบบนี้มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงมันจะเกิดสงครามซะเปล่าๆซารุเนี่ยเป็นอริกับเอลโดราโดมาอย่างยาวนานแล้วนะซารุเป็นคนหนึ่งที่พลังโหดมากๆยิงอีกฝ่ายนี่คือแทบจะเป็นประตูทุกลูกเลยคือยิงมาปุ๊บเชลบิเบิร์ดยิงเข้าไปชิซุเกะเซฟไม่ได้ถ้าไม่ตายแบบนี้เซฟไม่ได้แน่นอนแล้วก็ติดอาวุธที่เป็นร่างไททันสปาอันนี้เนี่ยก็เซฟไม่ได้เหมือนกันมีติดอาวุธใช่ป่ะมีร่างมิสแม็กของตัวเองมีท่าไปตายที่โหดเชลบิเบิร์ดแล้วก็มีหลอดเสียบเข็มขัดแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นในพริบตาอีกฝ่ายนี่คือแบบว่าปากอ๋อปิวอีกแล้วซารุเป็นผู้นำของเฟด้าที่อาจจะแข็งแกร่งที่สุดในทีมแล้วเพราะว่าซารุเนี่ยมีพลังจิตมีพลังยิงปืนเสกอาวุธก็ทำได้ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็เสกเป็นใน wormhole ไอ้พวกเอาปืนพวกนี้เนี่ยจริงๆก็ผลิตมาสร้างมาด้วยพลังของตัวเองเท่านั้นแหละนะอันนี้เป็นผู้นำที่โหดมากๆผู้นำสูงสุดของทีมเฟด้า ตัวสุดท้ายด้วยว่าที่เป็นตัวสุดท้ายเลยคุณได้เป็นหัวแถวแล้วซานะ <laughs> ซานะคุณได้เป็นหัวแถวแล้วตอนนี้เพราะว่าซานะเนี่ยเป็นตัวละครตัวนึงที่ผมชอบมากๆในตัวนี้ในเรื่องนี้เลยแม่งอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะเปิดมาแรกนี่คือเขาแหกคุกออกมาแล้วเขาก็ทำให้ตำรวจแต่ละคนเนี่ยได้ว่าลงไปนอนกองกับพื้นเพราะว่าเหม็นปากเขาพ่นพลังอะไรออกมาแล้วก็ทำให้ตำรวจโอ้ เหม็นปากกันไป แล้วก็ช่วงที่เขารับงานกับเอลโดโดเนี่ยเลยทำให้ตัวซานะเนี่ยเจอกับทีมพระเอกบ่อยๆแล้วตัวเขาเนี่ยก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยหยุดเขาไม่ไหว แต่ละคนนี่คือพุ่งเข้าใส่ซานะเนี่ยซานะมาวิ่งชนเขาหมดเลยแล้วเป็นตัวละครหนึ่งที่วิ่งชนอีกฝ่ายแบบไม่เลือกหน้าด้วยนะ อ๋อมาดิมาดิโอ้ปูเนี่ยพลังชาร์เจอร์สัตว์ชนทีปิวหมดเลยแล้วก็พลังท่าไม่ตายนั่นก็โหดนะไอ้ Disaster Break อะหายนะปะทุอะยิงมาทีนี่ชิซุเกะนี่คือกลัวเลยอะตัวสั่นเลยอะทำอะไรแทบไม่ได้แล้วก็เซฟไม่ค่อยจะได้ด้วยส่วนร่างอวตารจอมมาราชันโซเดียกอันนี้เนี่ยก็มีพลังที่โหดมากๆนะโหดถึงขั้นว่ามันคุ้มข้างได้เลยอะไอ้เหี้ยมึงทำซานะกูคุ้มข้างเลยสัตว์ป้ากลายเป็นโกโก้คันเลย <laughs> อะไรอีกมิกซิแม็กของตัวเขาก็โหดนะ อะไรนะโกมิกซิแม็กก็มีตอนที่ทำให้พวกอัลฟาเนี่ยเก่งขึ้นมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าอัลฟาเจอกับซานะนี่คือแพ้แบบราบคาบทำอะไรก็ไม่ได้เลยอันนี้ร่างมิกซิแม็กที่โหดที่สุดของตัวเขาละสำหรับร่างมิกซิแม็กซูเปอร์ซานะที่เขาตั้งชื่อเองเพราะว่าเขาเนี่ยไปมิกซิแม็กกับไต้ฝุ่นทำลายล้างที่มีชื่อว่าคูลาร่าเจนอันนี้เนี่ยก็มิกซิแม็กได้ด้วยตัวเองด้วยนะแล้วก็เกิดเป็นท่าไม้ตายนะขึ้นมาด้วยเป็นผู้สุดยอดขั้นแม็กซ์และถึงกำเนิดไปที่นี่ซูเปอร์ตึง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 เพลงนี้แม่งมาอย่างดังมันมากประมาณนี้ก็แล้วกันซานักนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ได้เป็นหัวแถวของทีมแล้วก็ในคลิปนี้ด้วย <laughs> ใครที่ชอบตัวละครแบบไหนที่รู้สึกว่าโหดมากกว่านี้หรือว่ามีพลังที่น่าเกรงขามหรือว่าอะไรที่ผมพูดมาคอมเมนต์มาได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคน